สวัสดีครับศิวกร ลาบุญศิลป์นะครับกรรมการบริษัท Dusit Shutter นะครับวันนี้เราจะมาแนะนำห้อง R&D ของเราเริ่มต้นที่ตัวนี้เลยครับอลูซิงค์นะครับใบมินินะครับสำหรับท่านที่ขนาดเป็นแบบหน้าต่างกว้างไม่มาก ไม่เกินสามเมตรนะครับ หรือจะใส่แทนเหล็กดัดแทนผ้าม่านนะครับป้องกันขโมยได้ด้วยนะครับก็ดีกว่าเหล็กดัดตรงที่ว่าไม่โดนขังเวลาเกิดอัคคีภัยนะครับก็เป็นอะไรที่เป็นโจทย์ที่ดีนะครับก็ปิดเปิดได้ด้วยไฟฟ้านะครับ นี้เลยนะครับขึ้นไปเลย มีรีโมทด้วยนะครับ ก็เป็นฐานล่างเป็นเหล็กก็ได้เป็นอลูมิเนียมก็ได้นะเสาก็เป็นอลูมิเนียมนะครับก็มีมอเตอร์อยู่ข้างในมีแข้งมือหมุนด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายทีละอย่างทีละอย่างให้อันนี้ก็จะมาเป็น double layer ของรุ่น สามสิบสาม เอ นะครับก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับนี่เป็นใบรุ่นเก่าแล้วใบรุ่นใหม่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ หนาสุดๆไปเลยนะครับอลูมิเนียมหนาหนึ่งมิลนอกหนึ่งมิลในนะครับเดี๋ยวผมจะมาขยี้ให้ดูทีหลังว่าเฮ้ยมันหนาจริงหรือเปล่าอะไรยังไงเสาเองก็เช่นกันเป็นอลูมิเนียมนะครับมีสักหลาดนะฮะ การปิดเปิดด้วย อยากได้ รูแสงเข้ามาก็สามารถที่จะปรับแบบนี้ได้นะครับแล้วก็สแกนคนอื่นที่อยู่ข้างนอกได้ด้วยว่ามากดกิ่งแล้วแขกไปใครมา เราต้องการที่จะต้อนรับเขาไหมหรือว่าไม่ต้อนรับเราก็กดปิดได้เลยนะครับหรือว่าเฮ้ยพักพวกกัน เรียนเชิญเข้ามาก็ได้เลยนะครับนี่สำหรับกว้างไม่เกินสามเมตรสูงสามเมตรนะครับก็มีสักหลาดข้างๆด้วยนะ ก็น่าใช้ครับ Double Layer สามสิบสาม เอ อันนี้มารุ่นที่ใหญ่ขึ้นนะครับก็ ห้าสิบห้า เอ นะครับเป็นรุ่น New แล้วนะก็เป็นอะไรที่ดูดีมากเลยนะฮะหนามากเลยแล้วก็ตรงทั้งสองฝั่งไอ้คำว่าตรงทั้งสองฝั่งก็คือ ด้านหน้าก็ตรงด้านหลังก็ตรงไม่ว่าจะม้วนนอกหรือม้วนในก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะเอ่อ เห็นเป็นแบบตรงๆแบบนี้ไม่แบบโค้งๆนะฮะแล้วก็มีเสาเป็นแบบนี้ มาระดับสายตาปั๊บมีคนกดจริงดูได้เลยใครไปใครมานะ ก็เปิดขึ้นได้เลย ง่ายดีแล้วก็ไฮโซสุดๆเลยแข็งแรงสวยงามนะครับ ไม่แพงนะครับราคาถูกมากเลยที่ทางผมกำหนดขึ้นมา ขายส่งด้วยใครก็ติดตั้งได้นะครับไม่ยากอะไรซื้อเราเราก็ส่งคลิปวิดีโอไปให้แล้วก็ติดตั้งในทั่วประเทศง่ายมากเลยนะครับ ก็มีเสียงตรงที่ข้อเสียก็คือมีเสียงหน่อยหนึ่งนะฮะเพราะว่ามันเป็นของแข็งเนาะถ้าไม่อยากมีเสียงก็เพิ่มสตางค์เยอะเลยเพราะว่าจะต้องมียางระหว่างใบประตูม้วนของของของมันนะครับแล้วก็ต้องนำเข้าด้วยก็ต้องใช้เวลาด้วยครับมารุ่นต่อมานะครับก็เป็น เจ็ดสิบเจ็ด A B B มีรูนะฮะจะทำเป็นแบบ โป่ง ลายก่ออิฐหรือว่าลาย ลายอิฐตรงก็ได้นะครับ เสาก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นตามลำดับนะฮะอันนี้กว้างไม่เกินหกเมตร สูงไม่เกินหกเมตรอันนี้กว้างไม่เกินสี่เมตรสูงไม่เกินสี่เมตรนะครับ นี่เป็นโกดังโรงงานได้เลยนะครับนี่ฮะ เป็นช่องลมที่เรียงนะฮะอันนี้เป็นช่องลมที่สลับนะครับก็ดูดีนะครับ มีรีโมทให้ด้วยนะครับก็หนาสุดๆไปเลยนะครับในเรื่องของความโตของ นี่นะครับ ก็มีความหนาให้ดูนะประมาณมิลนึงนะครับเนี่ยมิลนอกมิลในอันนี้หนารวมเนี่ยตกประมาณสิบห้านะอันนี้ตรงตรงกระดูกนี่ก็ประมาณสิบห้า สิบหก มิลลิเมตรได้นะครับหนาสุดๆเลยเป็นอลูมิเนียม powder coat นะฮะดูได้เลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาขยี้ในเรื่องของเอ่อ product อีกทีนึงนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็น เจ็ดสิบเจ็ด ซี เป็นแบบพันรูดูข้างนอกก็จะหมุนก็แบบมุ้งๆหน่อยนึงนะฮะมุ้งๆก็ดูดีทีเดียวเชียวแหละทำสี powder coat อย่างดีเป็นมอกหมดนะครับถ้าของในไทยเรามอกทั้งอลูมิเนียมเกรดหกศูนย์หกสาม ที ไฟ นะฮะมาถึงพี่ใหญ่ของเราใหญ่สุดๆนะครับ ก็เป็นเสานี่เลย หนาสุดๆสิบสามเซนนะครับอันนี้สิบเซนนะครับสำหรับกว้างไม่เกินหกเมตร ดูความหนาของพี่ใหญ่เราซะก่อนนะครับโอ้โหหนาสุดๆนี่ตัดออกมาให้เห็นมีเนียมนี่เห็นการพ่นสีนะครับนี่คือฐานล่างของเขานะครับความกว้างเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดู ครับ หนาเกือบสองเซนเห็นไหม หนามากนะครับวัดด้วย เวอร์เนียนะฮะ ก็จะเห็นได้ว่านี่ผมพยายามบีบแล้วนะสองมิลนะครับข้างนอก ข้างในนะครับ ปึ๊บ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า อันนี้หนาสุดๆเลย ก็ต่อตารางเมตรก็แพงกว่าปกติทั่วๆไปหน่อยนึงนะครับจะเห็นได้ว่ามอเตอร์เนี่ยก็จะมีอยู่หลายอันผมจะพูดในเรื่องต่อไปคือเรื่องมอเตอร์นะครับมอเตอร์เนี่ยอันนี้จะเห็นว่าพี่ใหญ่ของเราเนี่ยใช้ standard นะฮะเป็นมอเตอร์รุ่นโซ่รอกสาวเวลาไฟดับนะครับ เวลาทำงานก็จะมีเนี่ยฮะเฟืองโซ่ ที่ขับ นะฮะจากกำลังไฟมอเตอร์ไปขับเฟืองที่ว่าอยู่กับเพลานะฮะโดยมี pocket จะมีตัวทดสอบอ ของโซ่ขาดด้วยนะครับถ้าโซ่ขาดเนี่ยมันก็จะมีตัวล็อกโซ่นะครับขึ้นไปทำงานนะครับ ก็มีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นอะไรที่น่าใช้สมมุติว่าประตูเปิดอยู่นะครับแล้วประตูกำลังกดสั่งงานปิดแล้วทันใดนั้นเนี่ยมีคนสัตว์สิ่งของจะเป็นรถหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ากดลงมา มันก็จะติดขึ้นไปนะฮะเป็นเซ็นเซอร์แล้วก็มีเสียงเตือนด้วยนะฮะ อันนี้ก็จะป้องกันความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินของลูกค้าได้นะครับ ก็ ลองเลือกดูเอานะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์อาจจะช้าๆหน่อยนะครับ แล้วก็ราคาก็ขึ้นอยู่กับว่าจะใช้ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย หนึ่งพันกิโล หนึ่งพันห้าร้อยกิโล สองพันกิโลนะครับ มีหลายขนาดเลยครับผม ทีนี้ก็มาในเรื่องของมอเตอร์ ตัว Double Layer ของเรานะฮะ ตัวนำเข้านะฮะดูยาก ห้าปีรับประกันนะครับ ก็ในเซ็ตมีอะไรบ้างนะครับ ก็ จะมีมอเตอร์นะฮะมีแคร้งมือหมุนนะครับ เวลาไฟดับเนี่ยเราก็เสียบเข้าไปเลย โชว์ ฮะเวลาไฟดับก็สามารถหมุนได้ หมุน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 มอเตอร์ก็จะหมุนขึ้นไปหมุนขึ้นไปหมุนขึ้นไปนะครับ นะครับอ่ะเวลาไฟดับก็ถึงจะใช้แคร้งเนาะไฟไฟไม่ดับก็อย่าไปใช้นะอย่าไปเล่นมัน อันนี้ก็กดขึ้นกดลงได้มอเตอร์ก็หมุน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 นะฮะแล้วกดหยุดกดลง มี สวิตช์อยู่ภายในด้วย กดขึ้นกดหยุดกดลงนะครับอันนี้อยู่ภายในก็แขวนเอาไว้นะครับ อยู่ในบ้านนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะใช้ข้างนอกบ้านก็ได้ ข้างในบ้านก็ได้ จะเป็นม้วนนอกม้วนในบอก inspector เรา inspector เราเขาก็จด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 ตาม list ไว้ว่าอยากจะได้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ ก็นี่คือในเพลาจะมีอะไรบ้างเพลาก็จะเป็นมีเนียมบ้างเหล็กบ้าง แล้วแต่ความกว้างความยาวนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดพวกแบริ่งลูกปืนอะไรต่างๆ ที่อยู่ในเพลานะฮะเนี่ยครับแต่ละตัวเลย แล้วก็อยู่ในท่อ ซึ่งมอเตอร์ก็อยู่ในท่อนั้นด้วยเลยนะครับนี่ก็เช่นกันนะครับแค่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นมอเตอร์ของดูย่านะครับ ก็จะมีสองขนาด มีเล็กแล้วก็ใหญ่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรกับ ห้าสิบ นิวตันเมตรสำหรับหน้าต่าง ห้าสิบ ก็พอสำหรับประตูก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ ก็ยกประตูได้ประมาณ สามร้อย กิโลครับ เรามา next step ต่อไป ก็จะมาเป็นตัว Australian Style นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยมีอะไรยังไงบ้างนะครับ Australian Style เล่าให้ฟัง ก็จะมีใบอลูซิงค์ก่อนเลย ใบอลูซิงค์นะครับ ก็จะมีเสาสีขาวสีดำนะฮะเสาสีขาวสีดำ powder coating เสาของเราหนามากๆเลยนะครับ หนาที่สุดในตลาดนะครับ หนาฝุดๆนะครับ ขึ้นลงเนี่ย เวลาเหล็กไม่โดนกับเหล็ก มันก็เลยไม่มีเสียง นะครับ ไม่มีเสียงเนี่ยเสาขาวเสาดำนะชอบแบบ สวยงามแบบไหน แล้วแต่เลยทำสี powder coat นะครับ สวยงาม ขึ้นลงไม่มีเสียง เพราะว่ามีไนลอนยางนี้เย็บทั้งข้างนอกและก็ข้างในทั้งซ้ายและก็ข้างข้างขวานะฮะของเราเป็นเสามีเนียมเสร็จแล้วยังมีฐานล่างเป็นมีเนียมด้วย แล้วก็จะมีตัวของยางเอาไว้สำหรับแนบกับพื้นนะครับยางอาจจะมียับยุยี่อะไรบ้างยางมันให้ตัวได้เนาะมันไม่ใช่ของแข็ง มันเป็นของที่นิ่มๆนะครับเสร็จแล้วก็มีใบประตูต่างๆดังนี้นะครับ มีอลูซิงค์ไปแล้วก็มีอลูมิเนียมทึบ ทึบก็เป็นแบบนี้เลย นะครับอลูมิเนียมโปร่งก็คือมือลอดได้ด้วยนะครับจะทำเป็น ลายอิฐตรงหรือว่าก่ออิฐก็ได้นะครับก็เช่นกันมีเหมือนกันเลยประตูดำเสาก็ต้องดำเนาะ จะได้เข้ากันเข้ากันและขึ้นลงก็เสียงก็จะเงียบกว่า double layer นะครับเพราะ double layer เป็นแค่สักหลาดแต่อันนี้มันเย็บข้างนอกข้างในแล้วก็ดูจาก top view เนี่ย มันมันโอเคกว่าเห็นไหม โพลีคาร์บอเนต best seller ของเรานะฮะ หนา หนึ่งจุดแปด เลยเดี๋ยวผมจะมาขยี้ให้ดูนะครับ ว่าโอเคหนาเท่าไหร่อะไรยังไงจะได้เห็นว่าโอเคเราเราเจ๋งแค่ไหนมีสีดำก็ต้องมีสีขาว นะครับ สีขาวด้วยสีขาวก็ต้องเสาเขาเสาขาวขาว นะครับ นี่เลยนี่ครับขึ้นลงฮะ ก็ไม่ได้เสียงดังอะไรมากมาย นะครับ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ว่าเสียงดังอะไรยังไงบ้างอันนี้เปิดออกมาก็จะขาวโบ๊ะเลยนะครับ โบ๊ะขาวโบ๊ะนะครับเป็นอลูมิเนียมมอกนะครับหกศูนย์หกสาม ที ไฟว์ นะครับนี่ฮะดูหนา หนึ่งจุดแปด มิลลิเมตรนะครับ โพลีก็เช่นกัน หนึ่งจุดแปด มิลลิเมตรหนาสุดในตลาดแล้วครับไม่ต้องไปหานะครับมาที่นี่ที่เดียวจบครบกระบวนการใสเหมือนกระจกทุบไม่แตกนะครับเหมาะสำหรับโรงรถนะฮะเราเคยทำกว้างสุดประมาณ สิบสาม เมตรอยู่บนห้างนะครับแต่ก็ต้องมีการต่อลิงก์กันนะครับ ต่อลิงก์ระหว่างกันเพราะว่าอลูมิเนียมรีดออกมาได้ประมาณเจ็ดเมตรเจ็ดเมตรกว่าๆเต็มที่ถ้านำเข้าก็ได้ประมาณ แปดเก้า เมตรนะครับแต่ว่าในเมืองไทยเราก็เคยทำ สิบสาม เมตรอยู่ก็สวยงามดีเรามาพูดถึงมอเตอร์การขับเคลื่อนของเขากันเลยนะครับมาตัวนี้ครับ นี่เลยครับเวลากดนะครับมีรีโมทแล้วก็มีสวิตช์สวิตช์ที่อยู่ในในบ้านเนาะ ก็กดเลยก็จะขึ้นก็จะลงอะไรก็ว่าไปเป็นของไต้หวันนะครับอันนี้เป็นมอเตอร์คู่นะฮะมอเตอร์มีอยู่สองตัวนะครับ ก็ กดหยุดในนี้ก็ยังได้นะครับกดอีกทีนึงก็ลงก็ว่ากันไปครับ นะครับก็มีหลายหลายขนาดมอเตอร์เล็กก็ใช้ ขนาดเล็กนะครับก็ใช้เป็นซิงเกิลตัวเดียวนะครับถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ใช้มอเตอร์คู่ถ้าใหญ่ขึ้นมาอีกก็ใช้ heavy duty นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของ super heavy duty สำหรับขนาดที่ใหญ่มากๆนะครับแต่ว่าก็มีข้อจำกัดเพราะว่าเขาใช้เป็นเพลาสปริง เหมือนกับ ประตูม้วนทั่วๆไปแต่ว่ามีตำแหน่งอยู่ข้างในอย่างนี้นะฮะ ครับเวลาเปิดประตูจริงๆนะครับ ครับก็กดให้ดูครับ ก็เงียบดีครับเวลาลงมานะครับ อันนี้คือทึบสีขาวทึบสีดำแล้วก็มีโป่ง เป็นอิสระนะครับมีลิงก์สีขาวสีดำสำหรับโพลีด้วยแล้วก็มีตัวต่อระหว่างโพลีกับอลูซิงก็จะเป็นสี อโนไดสีเงินแบบนี้นะครับนี่เป็นเสาสีขาวทั้งคู่เลยเวลาเปลี่ยนระบบไฟฟ้าเป็นมือดึงก็ปุ๊บอย่างนี้นะครับก็ยกขึ้นมาได้เลย ก็ควรที่จะใช้ขอดึงเวลาถ้ามันสูงๆนะครับเพื่อป้องกันเอาไว้ โอเค ใช้รีโมทก็ได้นะครับ ก็ใช้ไม่ยากครับเล่นง่ายๆมีกดขึ้นกดลงกดหยุดแล้วก็ปุ่มล็อกนะครับการเด็กมากดเล่น ก็นิ่มดีแล้วก็สวยงามนะครับน่าใช้ราคาเดี๋ยวผมจะบอกของแต่ละรุ่นอีกทีหนึ่งว่าราคานี้เท่าไหร่อะไรยังไงใครก็ซื้อได้นะครับจับต้องได้กันหมดเลยราคาขายไม่แพงเราเป็นโรงงานเองโดยตรงและเดี๋ยวผมจะพาไปดูโรงงานครับอันนี้เป็นประตู ระบบ standard นะครับ standard นี่เลยนะครับโบรชัวร์ของเรานะครับก็ขอทางฝ่ายขายได้เลยนะครับเราจะมีเป็น e catalog ไว้นะครับก็จะมีสีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเป็นแบบลอนเดี่ยวอันนี้คือลอนเดี่ยวเล็กกว้างประมาณสี่เมตรสูงสามเมตรอะไรก็ว่าไปนะครับจะเป็นระบบมือดึงระบบไฟฟ้าได้หมดเลยเริ่มที่ ศูนย์จุดสี่ นะฮะแล้วก็จะมีเจ็ดเจ็ดเป็น ศูนย์จุดสี่เจ็ด ก็ว่ากันไปมีแบบพันรูราคาเพิ่มสแตนเลสราคากระโดดไปเลยสแตนเลสแบบธรรมดานะฮะมีหลายอย่างมีลายไม้ราคาก็เพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงนะฮะแล้วก็มีเป็นแบบร่อง เลือกได้หมดเลยลอนเดี่ยวเล็กนี่ฮะมีลอนคู่ด้วยนะครับสแตนเลสลอนคู่อลูมิเนียมลอนใหญ่แล้วก็สแตนเลสลอนใหญ่เหล็กลอนใหญ่ต่างๆนะครับมีแบบพันรูสำหรับลอนใหญ่ด้วยนะฮะลอนใหญ่ลอนใหญ่มีลอนจัมโบ้นะฮะ จัมโบ้เป็นสแตนเลสเป็นสีเทาสีครีมแล้วก็ซุปเปอร์จัมโบ้นะฮะวิธีการดูนะครับว่าเอ๊ะอะไรคือลอนเล็กอะไรคือลอนใหญ่อะไรคือลอนจัมโบ้อะไรคือลอนซุปเปอร์จัมโบ้ง่ายนิดเดียวนะวัดตามความสูง วัดเมตรหนึ่งจะไปวัดรวมฐานล่างนะวัดเฉพาะใบเมตรหนึ่งขึ้นมาว่าเอ๊ะถ้าสิบหกใบลอนเล็ก สิบสามใบประมาณนะฮะก็จะเท่ากับลอนใหญ่ถ้าลอนจัมโบ้ก็สิบใบ ดังนั้นใบในเวลาต่อกันแล้วเนี่ยก็คือสิบเซนว่างั้นเถอะจัมโบ้ก็คือ สิบใบเมตรนะฮะ ซุปเปอร์จัมโบ้ก็ประมาณไม่ถึงสิบใบ ก็เท่ากับลอนซุปเปอร์จัมโบ้ยิ่งใหญ่ก็ยิ่งจำนวนยิ่งน้อยเนาะ อันนี้ก็จะเล่าให้ฟังว่าอันนี้เป็น ลอนใหญ่เนาะเรา recheck กันได้เลยจากการใช้ตลับเมตรนะครับ โอเมตรหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่เนาะไม่รวมฐานล่างนะประมาณนี้ เมตรหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสามใบเมตรลอนใหญ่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  นะครับเสาเราก็ใช้เสาใหญ่ เสาเจ็ดเซนนะครับเสาเจ็ดเซนนะครับ ก็เล่าให้ฟังว่าประมาณนี้แหละเหล็กก็คือเหล็กก็ประมาณนี้ขึ้น เลย pocket นี้ก็เป็น pocket ในตัวนะฮะ มีตัว test นี่อันนี้เป็นตัว test ที่น่าใช้เวลา เวลาโซ่ขาดเนี่ยเขาจะตัว test ถ้าสมมุติว่าโซ่ขาดปั๊บเขาจะขึ้นไปล็อกไอตัวเฟืองปั๊บ ทำให้ใบไม่ร่วงลงมานะฮะลงมาก็เหมือนกันก็จะมีตัว test คอย test อยู่ตึ๊ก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 เนี่ยฮะ จะมีวิดีโอของ อาร์ แอนด์ ดี เดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับว่าถ้าโซ่ขาดแล้วจะเป็นยังไงมันเป็นอะไรที่น่าใช้นะครับไว้ปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของคนในครอบครัวในองค์กรบริษัทของคุณนะครับประตู standard เนี่ยอยู่คู่ประเทศไทยมานานมากนะครับก็ผมเองก็เล่าให้ฟังว่าตั้งแต่ระบบมือดึงอาจจะประมาณสิบถึงสิบห้าตารางเมตรหรือสิบสองตารางเมตรนะครับไฟฟ้าก็เริ่มตั้งแต่ นี่แหละห้าตารางเมตรเป็นต้นไปขึ้นมาได้เลยโดยประมาณนะครับก็จนถึงขนาดใหญ่มากๆเราเคยทำที่ บริษัทมหาชนที่อยุธยานะครับสิบเจ็ดเมตรเลยเรามีรายการคำนวณให้ด้วยเรามี drawing ให้มีวิศวกรให้นะครับบานหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับเราก็มีบริการครบวงจรเราเป็นผู้ผลิตแล้วก็เป็นผู้ติดตั้งแล้วก็มีบริการหลังการขายที่ดีนะครับก็ จะมานำเสนอแนะนำอะไรใหม่ๆอยู่เสมอนะครับติดตามกันนะครับขอบพระคุณนะครับ